สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน 5-2-2-1 by Bang Actor พักก่อน 5-3-2 สู่รอบชิง EK League ด้วยแผนใหม่ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดแผนแนวทางการเล่นเทคนิคดีๆนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับแท็กติกนักเตะตำแหน่ง CF ตั้ง AR1 ทะลุกองหลัง DP1 กดดันแนวรับ SR2 ยืนบริเวณกลางสนาม ตำแหน่ง LAM และ RAM ตั้ง DS1 ลงมาช่วยเกมรับทุกครั้ง SC1 รอในกรอบเขตโทษ ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตำแหน่ง LCM และ RCM ตั้ง AS2 ร่วมดันสูง ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 3 ตำแหน่ง SW ตั้ง AS1 ร่วมดันสูง ตำแหน่ง LB และ RB ตั้ง AR1 ช่วยบุก ตำแหน่ง LCB และ RCB ไม่มีครับ แท็กติกทีม พื้นฐาน ความเร็วเกม 70 ส่งบอล 70 เลี้ยงบอล 1 ยืนตำแหน่งตามแผน เกมรุก ส่งบอล 70 เปิดบอล 80 เข้าทำ 20 ยืนตำแหน่งตามแผน ป้องกัน กดดัน 20 ประกบ 35 บีบพื้นที่ 40 แนวป้องกันคุมโซนครับสำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้นะครับ เป็นแผนที่เล่นคล้ายกับ 4-1-2-3 โดยจะดึงเอาตำแหน่ง CDM มาเล่นเป็น SW ทำให้แผงเกมรับมีทั้งหมด 5 ตัวครับ ส่วนเกมรุกแผนนี้สามารถเล่นได้เหมือน 4-1-2-3 ครับ ซึ่งสามารถเล่นเกมรุกได้ง่าย และทรงพลังมากๆครับ เป็นแผนที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นน้อยจังหวะ ทั้งสามารถแทงทะลุช่องให้กองหน้า หรือบริเวณริมเส้น และจ่ายตัดหรือว่าโยนเข้ามาก็ได้ครับ รวมทั้งกองกลาง 2 ตัวของแผนนี้นะครับ สามารถยิงไกลได้ทั้งคู่ครับ หรือว่าเล่นได้สบายครับในส่วนของเกมรุกนะครับ ส่วนข้อควรระวังของแผนนี้ก็คือเมื่อขึ้นเกมรุกนะครับ ควรจบสกอร์ว่าทำประตูให้ได้นะครับ เพราะหากมันสูงขึ้นไปเท่ากับว่าเราจะมีรุกทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวรับทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งบริเวณตรงกลางนะครับ ระหว่าง 2 ส่วนเนี่ยครับจะว่างทำให้อีกฝั่งนะครับ สามารถโต้กลับหรือว่ามีพื้นที่ว่างให้ยิงไกลหรือว่าปั่นจากนอกกรอบได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าแผนนี้นะครับเลือกกองหน้าเป็น CF แทนตำแหน่ง ST หุบปีกเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะใช้ตัวตำแหน่ง LCM RCM นะครับแทนตำแหน่ง M นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกลดช่องว่างระหว่างเล่นเกมรุกกับเกมรับนะครับซึ่งถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับกับแนวทางการเล่นของแผนนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถนำไปทดลองเล่นได้ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ